มาหาลูกไดโนเสาร์อีกแล้วครับกาฟิว เห็นลูกไดโนเสาร์ไหมน่ะ อุ้ย ลิงมันกลัวไดโนเสาร์ น่ะ ตัวใหญ่ นี่ไงถึงแล้วฟิว ไปดูช้างตัวใหญ่แล้ว ขึ้นไป เฮ้ยอย่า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  <laughs> ช้างลายดอกด้วยกาฟิว การ์ตูนตัวอะไรนั่น เฮ้ยการ์ตูนขึ้นสิงโตการ์ตูนกาฟิวดูดิ โคราชไหนสู่ดูสวนสัตว์ยามรัตติกาล มันมีช้างตั้งหลายตัว ไหนครับ ช้างลายดอกกาฟิวรอด้วย อู้กาฟิว ระวังจระเข้กัดนะกาฟิว กาฟิวไม่กลัวเลยเนี่ย กลัวไหม กลัวไหม ไม่กลัวเลย มีเสือก็มี เสือเต็มเลยน่ะฮิปโป โอ้
เที่ยงก็มี
การ์ตูนขี่หลังเสือเลยเหรอ ไปยังไปข้างในกัน ไปข้างในดีกว่า บ๊ายบายยัง กาฟิว กาฟิวนั่งหางจระเข้ไป
ไปเร็ว
ตรงนี้เป็นนกเต็มเลย นี่เรากำลังเดินทางเข้าไปข้างในสวนสัตว์กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่า ไปกันเล
มันมีเสื้อด้วย
ย ดูฮิปโปกัน ไปกันเลยการ์ตูน ปโปแคะ เด็กๆรอแม่ด้วย ฮิปโปอยู่ไหนนะ เห็นยังมายัง มันมีแต่ปลาตัวเล็กนู่นไงการ์ตูน มันอยู่ข้างในนู่น นู่นไง นู่นไงฮิปโป อีมันมาแล้วนั่นไงกาฟิว นี่ไง เห็นไหม มันว่ายน้ำมาหากาฟิวแล้วนู่นข้างบนก็มีอีกหนึ่งตัวนู่นนู่นนู่น
นี่ค่ะตอนนั้นกำลังจะลงมาเยอะ
เฮ้ย เฮ้ย กาฟิวเห็นกิ้งก่าตัวใหญ่ไหมนี่ นี่แล้วอันนี้ก็เป็นเต่าตัวใหญ่เนาะการ์ตูนไปดู
โอ้ไม่ไง
ยังไงเต่าตัวใหญ่น้องๆ โอ้โหมีกี่ตัวเนี่ยมีตั้ง3ตัวเนี่ย ป้อนอาหารเต่ากันนะคะ นั่น ถึงไหมกาฟิว น้องกาฟิวไม่ถึง มีเต่ากินแล้วเต่ากินแล้ว
เอามา
ถึงไหมอ่ะ
มา มาแล้วใช่ไหม
มีเต่ามาแล้วเต่าเดินมาแล้ว โอ้เต่า อันนี้คืออะไรอะเต่าซูคาต้า
เยอะ เยอะ
เต่าซูคาต้าน้องๆ
ตรงนู้นก็มี
อาหารหมดแล้ว
เฮ้ย
โอ้ยมันจะกัดนะกาฟิวอย่านะ จระเข้แล้ว จระเข้สองตัว กาฟิวกลัวไหมน่ะ กาฟิวอย่า กาฟิวระวัง กาฟิวระวังนะ มีงูตัวใหญ่ด้วยนะกาฟิวนั่นน่ะ เห็นไหม น้องกาฟิวจะไปไหน
ไม่เอาดู
อะไรครับ
ไอ้มู
น้องกาฟิวไม่กลัวงูเหรอไหนงู มีไหม ไหนงูนี่ไงงูน้องๆงูเขียว อุ้ย อันนี้ตัวอะไรชะนีมงกุฎดูมันห้อย กาฟิวดูมันโหนกาฟิวนั่นนั่น <laughs> ได้มาปีนต้นไม้แล้วก็ฟิวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย
นั่นไงมันโหนอยู่นั่นการ์ตูน นั่นอุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วมาก
มันโหดดีนี่โอ้ทำไทยกันนะ
ไหนก็ฟิวทำท่าตามมันนะ นั่นนั่นอุ้ยเสียงตัวไหนนั่น ตุนเดินตามพ่อไป นั่นไงนั่นไงอุ้ยมันโหนมันโหนกลับไปกลับมานั่นกาฟิว
นี่
ครับ
เฮ้ยบี เฮ้ยดี
โอ้นั่นไงเต็มเลย
แม่ แม่เฮ้ยดี เฮ้ย แม่ถามกระต่าย
อะไรนะ ให้อาหารกระต่าย
น้องยีบจ้า
อู้นั่นไงกระต่ายมีกี่ตัวนับสิ กาฟิวระวังลูก กาฟิวดูตัวอะไรนั่นมีไหม อันนี้มีตัวอะไร นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย มันอยู่ข้างในรูเหรอ อันนี้ตัวอะไรเนี่ยลิงลม ไหนมันไปแอบอยู่ตรงไหนไม่เห็นเจอเลย มันกระโดดไปกระโดดมาหนู มีอะไรบ้างครับลิงเหรอ สองคนนี้กำลังจะให้อาหาร เดี๋ยวมันก็มาลูกนั่นมาแล้ว น้องกาฟิว เฮ้ยพอแล้วพอแล้วมันอิ่มแล้ว นี่ไงนี่ไงอ่ะ ป้อนอาหาร
ไปจมน้ำเลย
เฮ้ยมันจมน้ำไปแล้ว
อาหารนี่
นี่ยีราฟน้องๆเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารยีราฟกันนะ ว้าว อุ้ยมาแล้ว การ์ตูนยื่นให้มันเลยลูก นี่ โอ้ยมาแล้วไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้ลูกไปฝั่งนู้นบ้างก็ได้หนุน นั่นไงมันโผล่มาแล้วนั่น ไงไดโนแลนด์ไดโนเสาร์เต็มเลย
จะ
ไดโนเสาร์เต็มเล
มา ดูกัน
ย
เฮ้ย
โอ้ย
มาเร็ ว
พ่อก็อยู่
มาดู
ขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ไดโนเสาร์กลัวไหม กลัว อาพาลิงไปดูไดโนเสาร์นะครับ กาฟิวเดินไปกาฟิวนี่ตัวนี้ตัวใหญ่นี่กลัวไหมนี่
ตัวอะไร
กลัวไหมครับ
ตัว
กลัว
โอ้ย เจ้าตัวใจ
<laughs> มาหาลูกไดโนเสาร์อีกแล้วครับกาฟิว เห็นลูกไดโนเสาร์ไหมนั่นอุ้ย ลิงมันกลัวไดโนเสาร์ นั่น ตัวใหญ่อันนี้แม่มันกาฟิว กาฟิวไม่กลัวเลยเหรอ ขี่ไดโนเสาร์แล้วครับ กาฟิวขี่ไดโนเสาร์ กาฟิว การ์ตูนกาฟิวขี่ไดโนเสาร์แล้ว นี่ตัวใหญ่ไปเดินไป กาฟิวนี่ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยนี่ โอ้โห โอ้โห นี่
จี
มันจะกินลิงนะ ฟิวไปหาช้างตัวใหญ่แล้วฟิวไม่กลัวเลยฟิว เดินตรงไปนู่นไปตัวนู่นหนุกสีเขียวนู่น ตอนนี้เราอยู่ในดงไดโนเสาร์นะครับไดโนเสาร์เต็มเลย Katoon กลัวไหม
ตัว
กาฟิวกลัวไดโนเสาร์ไหมนั่นมันอยู่ในป่านั่น
ไม่ตัว
เห็นไหม
เต็มหลายจับ
เห็นไหมครับเต็มเลย
โอ้ยาว
ว้า ฮะ
นี่
นู่นไงเต็มเลยนู่น ทำอะไร เฮ้ย เฮ้ยขี่ไดโนเสาร์เลยเหรอ ไปเถอะเดี๋ยวไดโนเสาร์จะกัดนะไปเร็วๆเร็วๆเร็วๆตอนนี้เรากำลังจะ ดูการแสดงของแมวน้ำนะ กาฟิว
แนะนำตัวท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งพี่จ๋าพี่ชื่อว่า
<laughs> ชื่ออะไรกาฟิว
ไม่ได้ก็เหมือนบอกชื่อนะคะนี่คือน้องอิมนะคะอันนี้อยากว่าเป็นชื่อจริงท่านผู้ชมอาจจะเรียกยากขอชื่อเล่นดีกว่าให้ผู้ชมเรียกง่ายๆชื่อเล่น
<laughs>
nickname ตามไปเลย
โอ้เก่งเก่งเก่ง
กระโดดลอยตัวขึ้นมาทั้งสามรอบได้อย่างสวยงามขอดูอีกสักหนึ่งรอบขอดูอีกสักหนึ่งรอบกับลีลาการรับจำของพี่แดงกับเกียรติคุณเกียรติฝั่งบ้านทางโน้นเลย ซ้ายที่ขวาที่รับได้หรือเปล่ารอบนี้รอบแล้วอีกหนึ่งครั้งตัวร้อนตาแดง
โอ้
โยนโชว์มากเลยเราไม่ถูกนะคะมาไม่ได้มาตัวนี้หนึ่งตัวนี้สองตัวนี้สามตัวนี้สี่ตัวนี้ห้าโอเคกลับมากลับมาค่ะทีมแกงของเรามาด้วยความเศร้าตั้งใจสมาธิดีมากๆเลยรอบสุดท้าย
การ์ตูนดูการ์ตูนดูไปแล้ว
เก็บลูกบอลเองนะคะ
โอ้
ลูกตะโกนตะโกนเล่นดีๆอย่าให้ร่วงอย่าให้หล่นลงเราแค่นั้นแค่เลยนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วยกซ้ายยกขวายกซ้ายยกขวาไม่ร่วงไม่หลุดมาในความตั้งอกตั้งใจขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหมขึ้นมาเลยค่ะขึ้นมาแล้วส่งมาเลยที่นั่นส่งถึงลงมาแล้วเรียบร้อยเลย
โอ้เอาต ตังมาแล้ว กาฟิวไหนมันมาแล้ว กาฟิวอยู่ไหนเอากาฟิวหาย กาฟิวอยู่ไหนจ้าเอ๋ Katoon Kafiw หาย กาฟิวหายแล้ว Katoon มาหากาฟิวแล้ว อันนี้ก็อยู่ในสวนสัตว์นะคะสวนสนุก บ้านบอล ค่ะพวกเราต้องลาไปก่อนเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ